มังกรหยกครับ จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่นะครับ นี่คือภาพยนตร์ที่ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ากำลังภายในได้ไหมอะ เพราะเวลาเราคิดถึงหนังกังฟูกำลังภายในจอมยุทธท่องยุทธภพต่างๆเนี่ย หัวสมองผมเนี่ยมันจะไปนึกถึงหนังแบบคนเล็กหมัดเทวดาที่แบบว่ามีการต่อยสู้หมัดมวยกังฟูจุ๊บจ้าจุ๊บจ้าจุ๊บจ้าโอเคแหละมันจะมีส่วนที่มันเหนือจริงหน่อยๆแต่มันก็เป็นแบบในเชิงของวิชาเฉยๆแต่ว่าในเชิง setting ก็จะมีความสมจริงหรือแม้จะแบบอะไรนะเขาใช้อะไรเขาใช้ Tiger Hidden Dragon ไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่าที่มันจะมีแบบเป็นร่วมสมัยหน่อยๆมีความแบบเป็นย้อนยุคเหมือนกันแต่ว่าจะไปใช้งานเป็นงานสลิงยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าก็ยังเตะต่อยธรรมดาทั่วไปไม่ได้แบบว่า มีอะไรที่มากไปกว่านั้นน่ะคือผมรู้สึกว่าเวลาพูดถึงหนังกำลังภายในผมจะนึกถึง2สไตล์นั้นแต่ว่าต้องบอกว่าอีมังกรหยกเวอร์ชัน2025เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับสิ่งหนึ่งที่น่าจะใกล้เคียงแล้วก็สามารถบรรยายความเป็นมังกรหยกเวอร์ชันนี้ได้มากที่สุดเลยคือคำว่าแฟนตาซีครับอันนี้ไม่ได้พูดในเชิงของการดูถูกเหยียดหยามนะบอกตามตรงว่าผมอ่ะไม่ค่อยชอบในเชิงที่มันแบบว่าเป็นหนังที่แบบเป็นกังฟูกำลังภายในแล้วแบบมึงปล่อยพลังใส่กันเยอะๆปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบ แต่ในเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่ามันไปได้กับเรื่องที่เขาเล่าคือ setting หนังเรื่องนี้ตอนผมดูตัวอย่างอ่ะผมไม่ชอบเว้ย คือที่บอกไม่ชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่า background ของเรื่องอ่ะ มันดูเป็นแบบมันดูเป็น CG ที่มันไม่เนียนมันดูเป็น CG ที่แบบเหมือนทำมาแล้วแบบมันเวอร์เกินอ่ะภูเขาเป็นลูกๆหรืออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ใช่มันดูผิดปกติมันไม่สมจริงแต่พอ setting ของเรื่องอ่ะ มันมีกลิ่นอายของความแฟนตาซีมาตั้งแต่แบบ5นาที10นาทีแรกอ่ะไอการที่ภูเขามันเป็นภูเขาที่มันไม่สมจริงเกาะดอกท้อที่แบบมึงดอกไม้มึงพึ่งอะไรขนาดนั้นหรือความไม่สมจริงบางอย่างของเรื่องอ่ะผมดันรู้สึกว่าผมโอเคกับมันอยากให้นึกถึงความไม่สมจริงของมันนึกถึงประมาณหนัง300ของแซ็ก สไนเดอร์ที่ background หรือตัวละครมันจะมีความรู้สึกว่ามันเวอร์เวอร์นิดนึงมันแบบเอ้ยเหมือนมันจะสมจริงแต่แบบทุ่งนึกว่ามันทุ่งหญ้าใน300อ่ะมันจะดูแบบ เอ๊ะมันดูไม่ค่อยสมจริงนะแต่ว่าเพราะว่ามันหนังมันบิดไปจากความจริงนิดนึงมันมีความแบบเอ้ยอันนี้กูไม่ได้เล่าเรื่อง realistic นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไอความเวอร์วังอลังการของโลกที่มันเล่ากับเรื่องที่มันเล่ามันไปด้วยกันได้ อีอันนี้สไตล์นั้นเลยครับคือมึงแฟนตาซีกันตั้งแต่ชุดอะคือแบบว่าชุดเกราะแต่ละเมืองแม่งแต่งไม่เหมือนกัน ไอ้นี่เป็นแบบเกราะแบบปิดหน้าปิดตาไอ้นี่เกราะอีกสไตล์นึงคือเวลาเราดูหนังจีนเราก็จะรู้สึกว่า มันก็แต่งตัวคล้ายๆกันอะนึกออกไหมมันก็เป็นแบบคนจีนยุคนั้นมันก็แต่งตัวคล้ายๆกันหมดแต่วู้อันนี้ไม่เหมือน หรือแม้แต่ผู้ร้ายที่แบบว่าเอ้ยก็เป็นพวกนี้ก็จะแบบว่ามีไว้หนวดไว้เคราแต่ทุกคนแต่งตัวคล้ายๆกันเป็นคนจีนคล้ายๆกันแต่งตัวคล้ายๆตัวประกอบทุกคนแต่งตัวคล้ายๆกันหมดอีเรื่องนี้ไม่จ้า ชุดเกราะทหารแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมแบบไม่ใช่เหมือนกันกับแบบคนละตานะคือแบบคนละสไตล์เลยไม่เหมือนกันแล้ว อีตัวละครทั้งหลายในเรื่อง แต่งตัวไม่เหมือนกันเลย คือ character design ชัดมาก แล้ว character design สีสันสุดๆ คือแบบถือไม้เท้าปึ้งปั้งตัวหนึ่งใส่ชุดสีม่วง อีกตัวหนึ่งลูกน้องผ้าคลุมพูหน้าขาวหัวโล้นอีกตัวหนึ่ง ปิดหน้าผ้าคลุม มีอะไรว่าเป็นโล่กัปตันอเมริกาที่ขว้างได้ คือเหมือนกับว่า character design ของทุกตัวละครมันชัด แล้วมันฉูดฉาด แล้วมันทำให้มันน่าตื่นเต้นอ่ะ คือถ้าเป็นแนวกังฟูอ่ะมันก็จะต้องติดความเป็น realistic ใช่ไหมทุกอย่างมันต้อง realistic หมดกูต้องสู้แบบ realistic ทุกอย่างโลกมันเป็น realistic หมด แต่ตอนนี้พอมันบอกว่ากูแฟนตาซี กูติด The Lord of the Ring กูเป็น 300เงี้ยทุกอย่าง มันบิดได้ แล้วพอบิดได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น คือเขาละเอียดถึงขั้นว่า ลูกน้องของผู้ร้ายอ่ะที่ ทั้งเรื่องพูดไม่ถึง10คำด้วยซ้ำมั้งแม่งแบบ ต้องมีการเจ็บหูรอยหูเหมือนโดนเย็บข้างหน้าตรงนี้มีหนวดตรงนี้คนนี้มีจอนตรงคือดีไซน์เสื้อผ้าของแต่ละคนมันละเอียดมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแฟนตาซีที่ดูสนุก คือแม้แต่แบบตัวละครไม่ได้ทำอะไรเยอะวิ่งไปวิ่งกันมาบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยแค่ดูเสื้อผ้าหน้าผม แค่ดูวิธีการขยับตัวอาวุธของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันอ่ะ มันก็สนุกแล้ว คือเวลาหนังบางทีเราดูหนังจีนตอนเราเด็กๆมันจะแบบ คนหน้าคนนึงอ่ะแปลกๆคนหน้าคนนึงสู้เก่ง คนนึงแบบแปลกหน่อย แต่คนอื่นแบบก็เป็นลูกกระจอก A B C D แต่งานนี้มันงาน craft อ่ะ มัน craft ยันลูกน้องว่าแบบเฮ้ยมัน แก๊งนี้แม่งแบบว่าแต่งตัวทุกคนแต่งตัวจี๊ดอ่ะ <laughs> คือแบบว่า จะเทียบแบบเทียบให้เห็นภาพนะ คือเวลาคุณดูอนิเมะแบบพวกแบบเบเบดหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันแบบว่าตัวละครหลักจะแต่งตัวแบบเวอร์ผมตั้งอะไรมันแบบเวอร์เวอร์อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆแต่มันในหนังมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น ที่คุณรู้ว่าไอเนี้ยเป็นตัวละครหลักกับชาวบ้านอ่ะ คือมันเป็นแบบนั้นเลยเว้ยอีแก๊งนี้ก็จะเป็นแบบนั้น ใครเป็นแบบตัวละครเอกก็จะแบบมีลักษณะมีการต่อสู้มีวิธีการต่อสู้ที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา แล้วก็มีวิธีการพูดอะไรบางอย่างที่เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรา enjoy สิ่งเนี้ย คือมันไม่ได้แบบว่าอุ้ยกูไม่ได้ทำสุดสัว กูจริงจังนะ เสื้อผ้าหน้าผมจริงจังนะ และที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ เขาใส่ใจฝั่งมองโกครับ คือพวกพระเอกมันก็แต่งตัวแบบตามสไตล์ผู้ร้ายแต่ว่าฝั่งมองโกผมว่าเขา craft มันได้ดีมากเลยนะ คือหมายความว่าเสื้อผ้าของฝั่งมองโกก็จะไม่เหมือนชาวจีนธรรมดาทั่วไป รวมถึงทรงผม โอ้ทรงผมคือดูดีมากแบบต้องมัดเยอะๆนู่นนั่นนี่คือแบบ เรารู้สึกว่ามันพิเศษแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ตั้งใจรวมถึงบางคนที่เล่นเป็นคนมองโก ก็น่าจะมีเชื้อสายมองโกจริงๆ คือแบบหน้าเหมือนในสารคดีอ่ะเคยเห็นไหมคือคนจีนกับคนมองโกหน้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่เราอ่ะอาจจะจำได้ว่าหน้าเหมือนกันเพราะเราดู หนังจีนมาตอนเด็กๆมันก็จะ cast คนจีนแผ่นดินใหญ่มาเล่นเป็นมองโกแต่อันเนี้ยเหมือนบางคนเหมือนบางประมาณ 2-3 คนที่เขาแบบอ่ะคนนี้ต้องให้หน้าเป็นมองโกจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วมันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมัน น่าตื่นเต้นอ่ะดูแล้วมันแบบอุ้ยไอ้เอ้ยอะเอออะคุณทำในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเจอมาก่อนในมังกรหยกภาคอื่นๆ setting ที่เป็นแฟนตาซี ตัวละครที่เนี้ยบแบบมีความแฟนตาซีนิดๆหน่อยๆรวมถึงการที่ craft ฝั่งมองโกค่อนข้างดีออกมาแล้วแบบเอ้ยเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนอันนี้ก็ตอนดูอยู่ ก็ใจชื้นแล้วนะครับแต่ว่า เตือนกันไว้นิดนึงก่อน ผมคิดว่าอีมังกรหยกเวอร์ชันเนี้ย จำเป็นต้องพอรู้เรื่องราวของ มังกรหยกมาบ้างครับ เพราะจริงๆเนื้อหามังกรหยกมันค่อนข้างยาวครับค่อนข้างยาวมากๆแล้วก็หนังเรื่องนี้ไม่ได้เล่าตั้งแต่ตอนช่วงต้นแต่เหมือนกับว่าเล่าช่วงแบบช่วงไคลแม็กซ์แล้ว สถานการณ์แบบพระเอกกับนางเอกแยกย้ายกันไปหากันไม่เจอแล้วพอแยกย้ายกันไปปุ๊บพระเอกต้องกลับบ้านที่มองโกไปเจอสงครามกำลังเกิดขึ้นพระเอกเลยต้องกลับไปที่มองโก blah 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 แต่ว่าแก่นของเรื่องจริงๆแล้วมันคือความรักระหว่างพระเอกกับนางเอกที่แบบว่าต้องหามตามหากันจนเจอให้ได้แต่คุณลองนึกภาพที่ถ้าคุณไม่เคยเจอสองตัวละครนี้แล้วเขาไม่ได้เล่าแบบเป็นชิ้นเป็นอันว่าเอ้ย รู้จักกันได้ยังไงเจอกันได้ยังไงมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ทำให้รักกันเยอะแยะมากมายต่ายตองแต่ว่าหนังบอกว่าเฮ้ย รักกันมากคู่เนี่ยเขารักกันมากแล้วก็เป็น flashback แบบ5นาที flashback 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 5นาทีว่ารักกันอ่ะถ้าคุณไม่เคยดู ไม่เคยอ่านไม่เคยสัมผัสมาก่อนอ่ะผมว่าไม่รู้เรื่องเว้ย จริงๆผมว่าคุณไม่ซื้ออารมณ์ไอ้ที่มันเล่าแบบความสัมพันธ์คู่นี้เลยเพราะผมมาอ่านมา ผม พอจะจำความรู้สึกได้โอเคแหละพอภาพเป็น flashback เหตุการณ์ในครั้งเนี้ยอ่ะที่อยู่ในหัวตอนอ่านวัยรุ่นมันเริ่มแบบทยอยกลับมาบ้างรวมถึงแบบอ่ะเราเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ระหว่างก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงอ่ะมันคืออะไรมันคือด้านตรงข้ามที่คลิกกันเพราะว่าอึ้งยงมันเจ้าเล่ห์เพทุบายไอ้ก๊วยเจ๋งมันซื่อบื้อคนโง่เนาะมันก็เลยกลายเป็นมันเป็นคู่ตรงข้ามที่มันดึงดูดเข้าหากันแล้วความรักทั้งสองคนมันก็แบบมันคลิกกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความงดงามของ story ที่ผมไม่คิดว่าหนังสามารถถ่ายทอดให้คุณเข้าใจได้ถ้าคุณไม่เคยดูอะไรมาก่อนเลยเกี่ยวกับมังกรหยกถ้าแบบ มังกรหยกคืออะไรวะแล้วเดินเข้าไปเนี่ยผมว่าคุณไม่ซื้อตรงนี้เลยแต่ถามว่ามันดูไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือมันดูรู้เรื่องอยู่ครับเพียงแต่ว่าคุณไม่สามารถจะซื้ออารมณ์หรือเข้าใจว่ามึงรักอะไรกันขนาดนั้นมึงจะโอ้ยอะไรโหยหาขนาดนั้นเลยผมว่าคุณไม่ซื้อตรงนี้เลยแต่ว่าถามว่าดูรู้เรื่องเดินอ่ะใครไปที่ไหนตัวร้ายเป็นใครตามล่าเพราะอะไรต้องเอาอะไรต้องนู่นนั่นนี่อะไรไหมหนังมันเล่าประคองตรงนั้นไปได้แต่ในแง่ความรู้สึกเพื่อจะได้อินกับความสัมพันธ์หรือตัวละครเรื่องราวมากๆในอีกเลเวลหนึ่งของความรู้สึกที่จะ invest ลงไป no ถ้าไม่ได้รู้มาก่อนถ้าไม่ได้ดูมาก่อนไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณดูคิดว่ามังกรหยกเราต้องดูแบบจอมยุทธ เราไปฝึกวิชานู่นนั่นนี่ต้องต่อสู้เรียนรู้ฝึกวิชา blah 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 มากมายในเรื่องนี้พูดตรงๆนะครับ ไม่มีหรือมีก็น้อยมากเพราะว่าอย่างที่บอกมันไปโฟกัสในช่วงของการกลับมองโกไปโฟกัสเรื่องราวของสงครามแน่นอนมันก็มีพอแบบพอแตะให้เห็นว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นพระเอกไปเรียนมาจากไหนแต่ว่ามันน้อยมากครับมันน้อยแบบน้อยจนคุณไม่ได้ enjoy กับสิ่งนี้หรอกมันก็เล่าพอให้รู้ว่าอ่ะพระเอกฝึกวิชามาจากไหนเรียนรู้อะไรมีท่าอะไรบ้างก็คือแตะตัวละครที่โผล่เข้ามาก็คือบางตัวคือตัวละครที่ยิ่งใหญ่ตัวละครที่แบบเก่งตัวละครที่แบบมีความสามารถหรือจี๊ดจ๊าดในนิยายแต่พอโผล่มาเนี้ยก็โผล่มาแบบนั่งพูด 5-6 ประโยคแล้วก็หาย 5-6 ประโยคแล้วก็หายราวกับว่าไม่ใช่ตัวละครสำคัญแต่ว่าในเรื่องจริงๆแล้วมันก็แบบมีความสำคัญมากเหมือนกับว่าไอ้ part ยุทธภพที่ส่วนตัวมองว่ามันเป็น part ที่สนุกนะที่เราแบบต่างคนเราต่างจากดูมังกรหยกอยากเห็นยุทธภพใครสู้กันเนี่ย หนังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้วก็หนังไม่ได้อยากเล่าตรงนั้นหนังอยากเล่าช่วงของการที่พระเอกกลับไปมองโกแล้วต้องแบบมีการตีกันความสัมพันธ์ของฝั่งมองโกจะมาตีฝั่งผู้ร้ายอะไรแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่หนังอยากเล่าคือถ้า enjoy รับได้กับสิ่งนี้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยุทธภพจ๋านะมันไม่ได้เล่า ตั้งเรื่องราวตั้งแต่แรกนะแล้วผมว่าเปิดใจไปดูผมว่ามันโอเคอยู่ครับในแง่นี้มันโอเคอยู่นะ อีกอย่างที่ต้องทำใจบอกไว้ก่อนเลยล่วงหน้าอีกอย่างต้องทำใจคือมันไม่ได้ต่อยกันนะหนังเรื่องนี้ไม่ได้เตะต่อยกัน หนังเรื่องนี้วิทยายุทธคือคล้ายๆกับ คล้ายๆกับซีรีส์ Netflix อะ Avatar The Last Airbender ผมว่านั่นคือสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่ผมพอจะนึกออกคือใน Avatar The Last Airbender มันจะมีตัวละครหนึ่งที่สามารถควบคุมลมได้ใช่ไหมเวลาควบคุมลมมันก็จะแบบหมุนซ้ายหมุนขวามือเงี้ยจะบินขึ้นบินลงใช้ท่งใช้ท่าอะไรเงี้ย อีเรื่องนี้คือแบบนั้นครับวิทยายุทธคือโดยเฉพาะของพระเอกนะคือการที่แบบไล่ลำท่าแต่ว่ามันไม่ได้ไปต่อยกับใครไม่ได้เตะกับใครนะแต่เหมือนกับว่ามันจะมี คลื่นพลังใสๆอ่ะเหมือนกับว่าแบบพอเราจะปล่อยพลังจากมือเราเงี้ยแทนที่เราจะต่อยอย่างนี้เราก็ต้องม้วนปุ๊บแล้วแบบชุบเงี้ยแล้วพลังก็จะแบบตีโค้งไปตีอีกคนนึงอีกคนนึงก็อาจจะหมุนวนแล้วก็แบบอัดผ้ามาอย่างนี้เพราะฉะนั้น มันไม่ได้การต่อสู้แบบ hand to hand เลยแต่มันเป็นการลำมวยแล้วปล่อยพลังใส่กันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังซึ่งบางครั้งมันก็เป็นการ1ต่อ1บางครั้งมันก็จะแบบว่าดูเป็นดูซูเปอร์แมนกับซอสต่อยกันใน Man of Steel อะนึกออกไหมที่มันแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วแบบพุ่งกันปังปึ้งปังปึ้งปังชาวบ้านลอยฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้ามัน ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าโอเคแหละถ้าคุณรับได้ว่ามันไม่ได้ต่อยเตะต่อยกันจริงๆเลยแต่เป็นวิทยายุทธในเชิงแบบนี้มากกว่า ผมว่าคุณก็อาจจะ enjoy กับมันได้ แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยฉันต้องดูเตะต่อยกันแบบ realistic ต้องเป็นคนเล็กหมัดเทวดาต้องเป็น Crouching Tiger Hidden Dragon อย่างน้อยที่สุดต้องเป็นงานสลิงแบบนั้น มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นก็ต้องทำใจนะ ถ้ารับได้ว่ามันต้องเป็นแบบ The Last Airbender อ่ะ ผมว่าคุณก็โอเค ผมอะโอเคผมว่าโอเคพอ คือผมขออย่างเดียวคืออย่าปล่อยแสงอะคือตอนเด็กผมจะมียุคนึงน่าจะ 2000 มั้งที่มันจะแบบมันเริ่มปล่อยแสงกันอะกระบี่ปล่อยแสงคือมึงไม่ฟันกันอะมึงปล่อยแสงใส่กันปุ้งปังปุ้งปังอันนั้นอะผมรับไม่ได้ผมไม่ดูไม่ได้แต่อันเนี้ยอ่ะอย่างน้อยมึงมีแบบอธิบายหน่อยอ่ะท่านี้ทำแบบนี้ได้ท่านี้ทำแบบนี้ได้ต่อให้มึงไม่ถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวกันจริงๆอ่ะโอเคกูโอเคอยู่ กูซื้ออยู่กู happy อยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่สามารถบอกได้ในรีวิวนี้นะ คือในแง่ของการแสดง ทำไมบอกไม่ได้บางคนถามไปดูมาทำไมบอกไม่ได้การแสดงเพราะว่าเป็นหนังจีนเหรอไม่ใช่ครับต่อให้เป็นหนังจีนหนังอินโดหนังฝรั่งเศสหนังสเปนหนังอาร์เจนตินา เราสามารถที่จะ เห็นสีหน้าแม้ว่าเราจะแปลไม่ออกเขาพูดอะไรต้องอ่านซับก็ตามแต่ว่าเราจะได้ยินน้ำเสียงที่สื่อสารออกมาตรงนี้ว่า มันสามารถตีความเป็นการแสดงได้ว่าคนนี้เล่นดีเล่นไม่ดีหรือแบบเล่นแบบนี้แล้วมันแบบอินความรู้สึกของเราไปด้วยใช่ไหม แต่เวอร์ชันนี้ที่ผมไปดูในรอบสื่อที่ผ่านมาเขาจัดพากย์ไทยให้ผมครับเพราะฉะนั้น ผมไม่สามารถจะบอกได้เลยครับว่าอันนี้เล่นดีหรือเปล่าอันนี้เล่นไม่ดีอันนี้ สามารถสื่อสารทางความรู้สึกออกมาจากหัวใจได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงนักแสดงพูดเลยครับมันเป็นคนที่เป็นนักพากย์มาพากย์ทับอีกทีเพราะฉะนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาแสดงดีหรือไม่ดีนะแล้วก็ได้เห็นแต่หน้าค่าตาแล้วก็ไม่มีน้ำเสียงอะไรช่วยให้แบบเราซื้ออารมณ์ความรู้สึกอะไรเหล่านี้ได้เลยรวมถึงหนังเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครพูดทั้งมองโกและพูดทั้งจีนกลางผมไม่รู้มันจีนแต้จิ๋วจีนอะไรผมไม่มีความรู้หรอกนะครับแต่ว่า มันมีพูดสองภาษาแต่ว่าในเวลาที่เราดูจริงๆแล้วอ่ะคือเวลาผมเห็นซับอังกฤษอ่ะเวลามันพูดมองโกเลียมันจะวงเล็บข้างหน้าว่ามองโกเลีย ซึ่งเหมือนมันจะเป็นอีกภาษาหนึ่งที่เขาพูดกันในเรื่องซึ่งแบบเรื่องนี้แม่งพูดมองโกเลียกัน 50-50 กับจีนเลยนะ แต่ว่าเวลาเราพากย์จริงอ่ะ มึงพากย์เป็นภาษาไทยเหมือนกันหมดเลยเว้ย ผมงงเอ้าตัวละครคุยมองโกกันแล้วบางทีเดี๋ยวคุยมองโกมั่งคุยกับคนนี้พูดภาษาไทยทำไมไม่ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ้าแล้วการพูดมองโกของตัวละครมันไม่สำคัญเหรอวะแล้วถ้าตัวละครการพูดมองโกมันไม่สำคัญแล้วทำไมเขาต้องวงเล็บว่ามองโกเลียไว้ด้วยอ่ะ ผมก็เลยแบบยิ่งแบบ เอ๊ะทำไมเราทุกคนพูดภาษาเดียวกันหมดไม่เห็นต้องมีมองโกเดี๋ยวผมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือถ้ามองโกเราแบบพูดเป็นสำเนียงภาษาเหนือดีไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องอ่ะเพราะไม่งั้นซับไตเติลมันจะวงเล็บว่ามองโกทำไมหรือผมก็ไม่รู้นะว่า ในหนังจริงมันจะมีความหมายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเวลาดูพากย์เขาก็พากย์เหมือนกันหมดอะไม่ว่าจะพูดมองโกหรือไม่พูดมองโกพูดจีนกลางเขาก็พากย์เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบโอเคก็อาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่าใครดู เสียงต้นฉบับบอกให้ผมหน่อยนะครับว่ามันเอ้ยจริงๆแล้วก็พูดภาษาจีนเหมือนกันหมดเลยพี่มันโม้เป็นมองโกหรือจริงๆแล้วมันมองโกก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้นะเพราะรู้ภาคไทยก็ไม่สามารถจะตอบได้แล้วก็มีอันนึงครับ พูดภาษาอีสานแก๊งนึงพูดภาษาอีสานคือพรรคกยาจก บางคนในพรรคกยาจกพูดภาษาอีสานซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพรรคกยาจกเกี่ยวข้องอะไรกับภาษาอีสาน หรือพรรคกยาจกเกี่ยวข้องอะไรกับมาจากภาคอีสานของจีนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่บางตัวละครของพรรคกยาจกจะพูดอีสาน อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันใครมีความรู้ก็ลองบอกกันมาได้นะครับ detail พวกนี้ ผมจำไม่ได้แล้วแต่บางคนนะไม่ใช่ทุกคนในพรรคกยาจกพูดมีติดพูดเด้อขึ้นมานิดนึงการเสริมเติมแต่ง dialogue บางครั้ง ก็นิดๆหน่อยๆพอแบบยอมรับได้บางครั้งผมก็รู้สึกว่า มันขัดแย้ง กับสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอเช่นตัวละครหนึ่งจับคออีกตัวละครหนึ่งนี่แล้วถือไม้เหมือนจะไปฆ่า บรรยากาศซีเรียสเรื่องราวซีเรียสเอากันให้ตายอยู่ๆภาคไอ้คนที่โดนบีบคอ พูดตลกขึ้นมา ในโรงก็ขำแบบแต่ถามว่าบรรยากาศนั้นมันคือบรรยากาศที่ควรจะต้องตลกเหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามัน บรรยากาศมันซีเรียสจริงจังนี่หว่าแล้วทำไมคุณถึง อยากจะพากให้มันตลกขึ้นมาอันนี้ก็ไม่รู้หรือบางที เล่นมุกบางมุกอะแบบเสริมเติมแต่งเหตุการณ์ผมยังพอแบบผมยังพอโอเคนะแต่แบบมีมุกหนึ่งที่ผมแบบ ขมวดคิ้วทันทีเลยคือมุกแบบ อุ้ย PM 2.5 คือถ้ามันเป็นหนังร่วมสมัยอะถ้ามันเป็นหนังร่วมสมัยที่เล่าเรื่องราวร่วมสมัยจริงๆอะ เฮ้ยผมไม่มีปัญหานะถ้าคุณจะพูดเรื่องราว PM 2.5 เพราะมันเป็น setting ร่วมสมัย แต่คุณพูดถึง PM 2.5 ในหนังจีนย้อนยุคกำลังภายใน ผมว่า มันผิดที่ผิดทางไปหน่อยหรือเปล่า มันทำดึงออกมาจากแบบ ดึงเราออกมาจากโลกของภาพยนตร์หรือเปล่าเพราะถ้าคุณพากย์แบบตลกในเรื่องตัวละครพูดมันก็ยังแบบยังอยู่ในโลกแต่พอคุณ PM 2.5 ปุ๊บผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่หรือเปล่าวะหรือบางทีมันแบบเหมือนพูดแซวตัวละครเหมือนพูดแซวแบบนักแสดงอะไรเงี้ยซึ่งผมแบบ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคือมันต้องควรจะไปเป็นก้อนเดียวกันกับเนื้องานดิแต่อันนี้มันโดดเด่นเหนือเนื้องานหรือดึงเราออกจากเนื้องานไปเลยอ่ะ มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคนะแบบเนี้ยอย่างน้อยที่สุด มันควรจะ respect ตัวงานก่อนหรือเปล่าแล้วแบบเราปรับได้นิดหน่อยไม่ใช่ว่า PM 2.5 ลงไปในเนื้องาน ผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ผมเป็นคนไม่ดูพากย์ไทยอยู่แล้วนะครับอันนี้บอกด้วยความสัตย์จริงแล้วคิดว่า การฟังเสียงต้นฉบับของนักแสดงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสัมผัสการแสดงของเขามันคือสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ผมต่อให้ผมฟังไม่ออกผมก็รู้สึกว่าได้ยินน้ำเสียงหรือได้ยินภาษาอะไรพวกนี้มันช่วยให้เรา เข้าถึงการแสดงของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่งั้นเนี้ยด้วยความรอบสื่อเราเลือกไม่ได้เนาะเขาอยากให้เราดูพากย์ไทยผมก็ดูไปแต่ผมก็ต้องรีวิวแบบนี้ว่าผมคิดว่าพากย์ไทยมัน ในแง่ของความตลกในสถานการณ์ที่มันไม่ตลกรวมถึงมุกตลกที่เป็นเรื่องราวในยุคปัจจุบันกับหนังจีนกำลังภายในย้อนยุคมัน ผมว่ามันไปด้วยกันไม่ได้อะแล้วมันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งหนังมากกว่าจะส่งเสริมให้ตัวหนังแต่ก็เข้าใจบางคนที่อยากจะแค่อยากตลกอยากขำโดยที่แบบไม่ได้ต้องการ context อะไรในเรื่องก็อาจจะ happy มีความสุข ก็ตามนั้นครับผมไม่ได้มีปัญหากับคุณการมีความสุขของคุณนะผมแค่บอกเฉยๆว่าสำหรับผมอะ มันค่อนข้างไม่ประทับใจกับการพากย์ที่ออกนอกบทไม่ดูบริบทของเรื่องหรือไม่ได้ดูยุคสมัยของเรื่อง มากกว่านะครับแก่นของหนังคืออะไรแก่นของหนังคืออะไรแก่นของหนังคือฉากสู้หรือเปล่าแก่นของหนังคือความรักหรือเปล่าหรือแก่นของหนังคืออะไรผมว่าแก่นของหนังค่อนข้าง เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะคือผมจำเรื่องราวของมังกรหยกอีกก๊วยเจ๋งเซียวเหลียงนึ่งไม่ใช่ก๊วยเจ๋งก๊วยเจ๋งอึ้งยงอ่ะผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับแต่ว่าเหมือนกับ อันเนี้ย เขาจะโฟกัสเรื่องของการที่พระเอกอ่ะมันไปอยู่เหมือนตรงกลางระหว่าง สงครามที่เกิดขึ้นอ่ะ ว่ามันเกิดขึ้นในมองโกมันก็มีความสัมพันธ์อันดีกับมองโกในขณะเดียวกันแล้วมันก็ต้องแบบรักษาจีนกลางของมันไว้ต้องพยายามรักษาบ้านเมืองที่เป็นบ้านเกิดพ่อแม่เอาไว้ซึ่งหนังหลายเรื่องเนี่ยเวลาทำเป็น story แบบนี้มันก็จะทำให้มองโกเป็นผู้ร้ายสุดๆเป็นแบบสุดยอดผู้ร้ายแห่งยุคอะแต่ว่า ไอเวอร์ชันเนี้ยไม่ใช่แบบนั้นเว้ยคือเรารู้สึกว่าเชื่อมองโกมันก็มีแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะ มันแบบมีความเป็นมนุษย์มีความเป็นคนมีความเป็นคนดีมันไม่ได้แบบว่าเป็นผู้รุกรานอย่างเดียวมันมีเหตุผลที่มันต้องทำแบบนี้ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนเว้ยผมอาจจะลืมไปแล้วนะผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าโอ๊ยมองโกมันบุกมันตีทางใต้เพราะเหตุนี้เหรอเราไม่เคยรู้มาก่อนในขณะเดียวกันแล้ว อีจีนกลางเนี่ย มันก็ไม่ทำให้จีนกลางแบบเป็นเหยื่อผู้น่าสงสารหรือเป็นแบบไอ้นี่มันจีนกลางมันก็มีปัญหาทางการเมืองของมันแล้วก็เจ้าเมืองก็เละเทะก็คือว่าง่ายไอ้ตัวร้ายที่เราเคยเห็นในหนังจีนกำลังภายในเวอร์ชันเก่าๆมันดันกลายมีด้านที่เป็นมนุษย์มีด้านดีไอ้คนที่เราควรจะเป็นคนดีในเวอร์ชันเก่าๆที่เราเคยเห็นมันดันเห็นด้านที่มันเป็นความเลวร้ายความเละเทะของมันเพราะฉะนั้น มันก็เลยน่าสนใจมากๆที่ตัวละครก๊วยเจ๋งต้องอยู่ระหว่างสองกลางตรงนี้แล้วมึงจะเอายังไงอ่ะ มึงจะอยู่ฟากมองโก ที่เอ้ยเชี่ยมันก็เป็นคนดีหรือจะอยู่ฟากกันนี้ที่แบบเป็นบ้านเกิดมึงแต่แบบออกจะเหี้ยๆหน่อยๆนะ มึงจะเลือกอะไรแล้วพอเลือกแล้วแล้วยังไงต่อแล้วมึงจะหยุดกองทัพมองโกยังไงหรือมึงจะหยุดไอกองทัพบ้านเกิดมึงยังไงมันกลายเป็น story ที่ผมแบบผมจำไม่ได้ว่าในเวอร์ชันนิยายมีหรือเปล่านะแต่มันก็นำไปสู่ ช่วงหนึ่งของหนังที่ผมแบบเอ๊ะมึงจะเอายังไงมึงจะลงยังไงมึงจะคิดยังไงซึ่งสำหรับหนังสักเรื่องนึงที่เป็นหนังคลาสสิกแบบเนี้ยแล้วมันทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเฮ้ยกูเดาไม่ได้ว่ามึงจะหาทางลงยังไงเพราะถ้ามันทำมองโกลผู้ร้ายไปเลยอ่ะเราก็ตัดสินใจง่ายหรือทำไอ้จีนกลางผู้ร้ายไปเลยมันตัดสินใจง่ายแต่พอทุกคนเป็นสีเทาอ่ะ เฮ้ยแล้วมันกลายเป็นช่วงเวลาที่ผมว่ามันน่าตื่นเต้นสำหรับผมที่ผมเดาไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไง มันว่าเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งดีน่าสนใจดีแล้วสุดท้ายเขาก็หาทางลงได้นะซึ่งผมก็แบบ ให้สมกับชื่อเรื่องอ่ะมันชื่อเรื่องว่าอะไรนะจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่อ่ะคือแบบพอถึงไคลแม็กซ์พอมันหาทางลงได้ไอ้คำว่าจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมันมีความหมายขึ้นมาเลยมันไม่ใช่แค่ชื่อภาคแบบก็แก๊กๆแต่มันมีความหมายว่าจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ที่ในเรื่องที่มันอยากจะบอกผ่านความชื่อภาคของมังกรหยกผ่านก๊วยเจ๋งผ่าน story ทั้งหมดมันมีความหมายแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นเนื้อเดียวกันว่าเขามี message ที่เขาอยากจะเล่าในท้ายที่สุดไม่ใช่แค่แบบว่า กูอยากจะทำหนังแอคชั่นยิ่งใหญ่คือมันมี message ที่มันอยากจะเล่ามีแก่นที่อยากจะเล่ามีสิ่งที่อยากจะพูดแม้ว่า มันจะมาช้าไปหน่อยแล้วก็อาจจะมา ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้โห เรามาตั้งเยอะเพื่อจะ message แค่นี้นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผมว่ามันมีน้ำหนักมากพอที่ทำให้รู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีคุณค่ามากกว่าเป็นแค่งานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอ่ะ ว่าง่ายๆ สิ่งที่อยากจะบอกสุดท้ายสรุปให้นะ ไม่เคยมาดูมังกรหยกเนี่ยยากต้องเคยมาบ้างอาจจะเหมาะกับการยากบ้างนะครับทำใจมันไม่ใช่กังฟูแบบคลาสสิกมันไม่ใช่กังฟูแบบว่าสลิงมันเป็นแบบ The Last Airbender มีก้อนพลังปล่อยกันแต่ผมว่ามันก็สนุกดี ทำใจว่ามันมีความแฟนตาซีสูงขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆ background มีความแฟนตาซีเป็น The Lord of the Ring มี 300 feel ประมาณนั้นไม่ได้ realistic แบบนี้ ถ้าคุณ happy กับ3อย่างฟัง3อย่าง3เงื่อนไขนี้แล้วคุณแบบเฮ้ยฉันผ่าน3เงื่อนไขนี้ฉันไหวฉันลุยผมว่าก็เป็นงานเพลินๆน่ะเป็นงานเพลินๆดูสนุกได้เรื่องนึงยิ่งใหญ่อลังการตามกระแส เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้งานที่ยอดเยี่ยมล้ำลึกแต่ว่าผมว่ามันเป็นงานเพลินๆที่ ก็ไม่ได้น่าเสียดายตังค์สำหรับผมอะมันด้วยเงื่อนไข3อันนี้นะถ้าคุณโอเคเงื่อนไข3อันนี้นะผมว่าคุณดูได้คุณ happy คุณแบบเดินออกมาจากโรงคุณแบบ เต็มอิ่มเต็มกระหน่ำหนังผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาการตัดต่อหน่อยๆอย่างที่บอกว่า เรื่องที่เล่ามันเยอะแล้วมันต้องใช้ flashback เยอะรวมถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์เราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันทำไปทำไมหรือเป็นอะไรสักเท่าไหร่อ่ะมันก็จะแบบงงๆนิดนึงแต่โดยรวมผมว่า happy แม้ว่า ถ้าไม่ดูเลยอ่ะผมว่ามันก็จะไม่อินความสัมพันธ์คู่พระนางก็เท่านั้นแต่ที่เหลือ ยังดูรู้เรื่องแล้วก็บันเทิงได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องนี้ใครไปดูมาแล้วก็บอกกันมาได้นะรู้สึกยังไงกับพากย์ไทย ช่วยดึงหนังไหมหรือดูต้นฉบับหรืออะไรยังไงก็ลองแชร์ลองมาบอกกันได้ว่าอะไรที่ชอบหนังเรื่องนี้แล้วก็ไม่ชอบในหนังเรื่องนี้นะครับ